ฮัลโหล สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนมาเจอแม่หมอนะคะ ไม่ค่อยได้อัดคลิปเห็นหน้าเห็นตามาสักพักนึงแล้วเนอะเพราะว่าแม่หมองานเยอะมากๆช่วงนี้นะ ทั้งงานไหว้นะวานไหว้บูชาองค์เทพเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคเนศจตุรถีก็ดีนวราตรีก็ดี เดี๋ยวต่อจากนวราตรีก็จะเป็นดีปาวดีอีกนะเพื่อนก็คือปีใหม่อินเดียนั่นเองนะคะ เตรียมตัวไหว้พระแม่หลังจากประกาศชัยชนะของแม่ทุรคา ก็จะเป็นวันปีใหม่อินเดียซึ่งเราจะขอพรพระแม่ลักษมีกับพระพิฆเนศนะคะ เรียกว่าลักษมีคเนศนะคะนะโอเคคราวนี้ก่อนที่นะจะเริ่มคลิป random แม่หมอเมื่อคืนอัดคลิปไปแล้วนะคะ มีโปร10/10ข้อมือนะคะหินมงคลนะคะ ใครอยากได้ก็รีบทักมานะ ตอนนี้ก็มีขายออกไปได้หลายเส้นแล้วนะคะ ที่ยังเหลือในโปร10/10นะคะ ราคาพิเศษลดจากราคาปกตินะคะ 30-35% เลย ประมาณนี้ค่ะ ที่จะมีใครชอบแบบไหนแคปมาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะโชว์ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเริ่มอ่านคลิปให้นะ อันนี้จะเป็นหินหยกน้ำผึ้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครชอบเส้นไหนมาขอดูได้นะคะเพื่อนๆจะมีราคาพิเศษให้แต่งจี้โอมและถวายองค์พ่อองค์แม่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็หยกน้ำผึ้ง อันนี้จะเป็นอาเกตสีอ่อนๆนะคะ แล้วก็เป็นเบริลนะคะเพื่อนๆทักแม่หมอมาได้เลยจ้านะ ที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้นะ ถ้าราคาพิเศษนะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวหลังจากวันนี้สัก2วันไม่ก็พรุ่งนี้แม่หมอจะเริ่มทยอยลงหินพรีเมียมนะคะ ที่ได้เป็นเกรดที่ up ขึ้นไปอีกนะคะ เป็นเกรดที่ว่ามันจะเป็นไหม5สีเอ่ยไหม มีอะไรบ้างไหมเขียวนะคะ เดี๋ยวรอดูนะ เพราะว่าตื่นตาตื่นใจมากหินที่บางทีแบบไม่ค่อยได้เอามาลงอะนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่แต่ว่าอันเนี้ยจะไม่ได้ลดราคานะ หินที่กำลังจะโชว์ต่อไปเนี้ยจะไม่ได้ลดราคานะเพื่อนๆให้ดู ประมาณนี้อันนี้ขายราคาปกติอยู่นะคะ ทับทิม แล้วก็ อันนี้เป็นอพาไทต์แต่งไพไลท์นะคะ แล้วก็จะมีอาเกตสีบัวอาเกตแล้วก็จะมี tiger eye blue tiger eye นะคะอันนี้ไม่ได้ลดราคานะ แต่ว่าอันนี้ขายราคาปกติ <laughs> นะคะเพื่อนๆแป๊บหนึ่งคราวนี้นะรอบจุดเทียนรอบหน้าคือวันที่17ตุลาใครอยากจะจุดเทียน ทั้งหลายนะแม่หมอมีทั้งหมด15นะคะ15แบบแต่ว่าจะมีอันอ่างประทีปเข้ามาด้วยอ่างประทีปล้านนาเป็นแบบใหญ่มากเลยเพื่อนใหญ่เลยต้องจุดหลายชั่วโมงเลยกว่าเทียนจะดับแสงเปลวเทียนจะดับ เป็นการเปิดดวงชะตานะคะ ให้แก่ว่ามีแสงสว่างนำทางอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าใครสนใจยังไง ทัก LINE ID LON1215 มานะคะ แล้วแม่หมอจะส่งรายละเอียดให้จะได้ไม่เป็นการชักช้าเกินไปเนาะแล้วก็แม่หมอมีกำยานขายนะ ใครที่ตามในนิลินวัคทาโร่88 หรือในช่องชุมชนแม่หมอยังไม่ได้ลงนะในช่องชุมชน มีกำยานนะคะ มีกำยานขาย 8 กลิ่นนะคะ เพราะนั้นเนี่ยจะกำยานของแม่หมอจะปักจะพิมพ์ปั๊มจี้โอมด้วยเดี๋ยวส่งให้ดูแป๊บนึงกำยานจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วกำยานจะปั๊มจี้โอมไว้นะคะ มีทั้งหมด 8 กลิ่น ใครอยากได้ก็ทักแม่หมอมาว่ามีกลิ่นอะไรบ้าง เดี๋ยวส่งให้ดูหรือว่าตามในเพจนิลินวัคทาโร่88 ได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานของเขานิดนึง อุ้ยลืมก่อนที่เราจะเริ่มคิด random ไม่ได้ทำนานนะคะ เอาขอนิดนึงนะน้ำมันว่านนะคะ เทวดาหลงสวรรค์ อันนี้ไม่ได้สีแดงนะ ออกสีเหลืองๆนะ ขอให้ฉันมีเสน่ห์ พูดอะไรก็ขอให้เป็นมงคลเป็นเรื่องราวดีๆอ่ะต่อด้วยน้ำมันว่าน ไก่แดง อันนี้สีแดงชัดเลยนะคะ สีแดงชัด ส่วนสีผึ้งก็ทาไปแล้วนะ ทาไปแล้ว <laughs> สีผึ้งทาไปแล้วนะคะเพื่อนๆอ่ะทาอีกหน่อยก็ได้อ่ะขอให้มีเสน่ห์มากๆ ขายอะไรก็ขายได้นะคะ ใครได้ของแม่หมอไปขอให้เฮงขอให้ปังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆล่ะมาเดี๋ยวเราจะมาต่อที่คลิป random ขอขยับกล้องแป๊บหนึ่งตอนนี้นะคนที่คุณนึกถึงเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไงสามถ้วย จะกลับมาคืนดี จะกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ จะเริ่มต้นจากการเป็นคนในเขาเรียกความสัมพันธ์ที่เรียกว่ามากกว่าคำว่าเพื่อน พี่น้องเป็นคนสนิทคนนึงเป็นคนของใจเลยล่ะสามถ้วย มีโอกาสปรับความเข้าใจสูง และมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้เป็น random ของคนที่เลิกกันไปแล้ว จบกันไปแล้วไม่พูดไม่คุยกันแล้วห่างหายกันไปแต่ The Fool มาต่อด้วย Death ก็คืออะไรป่ะ คือการเริ่มต้นใหม่ การกลับมาหากันและกันใหม่ จะมีคนที่เกิดในธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกโดดเด่นที่ราศีพิจิกนะคะนะมีโอกาสที่จะเริ่มต้นกันใหม่ ปรับความเข้าใจกันได้นะเขาจะมาคนที่คุณดิวด้วยจะเป็นคนลักษณะที่ค่อนข้าง มีความสุขกับการท่องเที่ยว มีความสุขกับการใช้ชีวิตเหลือเกิน ช่วงนี้อาจจะดื่มหนักหรือว่า สังสรรค์กับเพื่อนฝูงเขาหรือว่ามีงานปาร์ตี้กินเลี้ยงเดินทางบ่อยตอนนี้คนของคุณน่ะหลั่นล้ามากนะคะเพื่อนๆพลังงานคือแต่ตัวเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ชีวิตแบบ ไปเรื่อยเปื่อยนะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆโดยที่แบบยังหาความ หนักแน่นหรือความมั่นคงไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเกิดการกลับมาของเขาเนี่ยมันมีโอกาสคืนดีก็จริงนะแต่ว่ามันจะเป็นความรักที่ลักษณะชิวๆความรักที่ไม่ชัดเจนนะ The Fool เนี่ยจะหาความชัดเจนจากคนคนนี้ยากถ้าเพื่อนอยากได้ความรักที่มั่นคงจริงจังจริงใจหรือว่า อยู่กันจนแบบแต่งงแต่งงานหรือมี commit อะยากนิดนึงแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับได้กลับมาเริ่มนะกลับมาเริ่มพูดเริ่มคุยหรือว่าสานต่อความสัมพันธ์ในรักครั้งนี้ใหม่นะมันก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ซีเรียสว่าดูใจกันไปเรื่อยๆก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะคนคนนี้เป็นคนที่อยู่ทางไกลได้นะ The World ขึ้นเป็นคนที่ชอบการท่องเที่ยวมากชอบเดินทางมากนะแล้วมีโอกาสที่เป็นพลังงานของรักต่างถิ่นนะคะถ้าไม่ได้อยู่กันใน ต่างประเทศต่างแดนก็จะเป็นคนที่ห่างไกลกันด้วยระยะทางอะอย่างเช่นเราอยู่ทางใต้เขาอยู่ทางเหนืออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะเพื่อนๆมีระยะทางวันนี้แม่หมอเบาปิดแอร์เพราะว่ามันอากาศมันเย็นนะคะเปิดพัดลมผมปิวแล้วเขาจะ take action ในความสัมพันธ์นี้ยังไงคะสี่ไม้เท้าความสัมพันธ์นี้จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างไปเรื่อยๆนะแต่แฝงไปด้วยความมั่นคงนะไปเรื่อยๆคบหาดูใจไปเรื่อยๆความสัมพันธ์ที่เคยพังจะกลับมาดีแล้วกัน ความสัมพันธ์เนี้ย มีความการที่รู้จักกัน 3-4 ปีขึ้นไป 6 ปีขึ้นไป 12 ปีได้ 10 ปีได้นะความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่หลักเดือนนะคะถ้าเป็นหลักเดือนไม่กี่เดือนเนี่ยไม่น่าใช่พวกคุณแล้วเขาจะทำยังไงเขารู้สึกว่าดีใจไหมที่ได้กลับมาพูดมาคุย justice การได้รับความยุติธรรมการตัดสินใจเริ่มต้นใหม่เห็นไหมเขาตัดสินใจแล้วตัดสินใจอะไรตัดสินใจที่จะกลับมาหาพวกคุณตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่กับพวกคุณนะคะ เพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะ ค่ะนะคะพอดีเมื่อกี้มีพัสดุมาแม่หมอเลยต้อง stop แป๊บหนึ่งแล้วก็ มีการเริ่มต้นใหม่นะคะเขาจะโอ้โหหนึ่งถ้วยยังไงคุณก็คือคนในใจของเขาคุณคือต่อให้สถานะยังให้คุณไม่ได้ยังไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเธอคือแฟนฉันฉันคือแฟนเธอหรือ เรามาคบกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า3ถ้วยเกิดขึ้นนะคะแล้วก็สี่ไม้เท้าเกิดขึ้นแสดงว่า คุณนั่นแหละเป็นคนที่เขาวางตัวไว้ในความสัมพันธ์นี้ว่าคบกันไปดูกันไปเรื่อยๆนะสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีโอกาสได้เป็นคู่ของกันและกันจริงๆก็ได้ในความคิดของเขานะเขามองว่าไม่ต้องรีบหรอกขอให้เป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปสี่ไม้เท้าคือความมั่นคงเราจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้กันไปเรื่อยๆไม่ว่าจะฐานะอะไรก็ตามแต่ต่างก็รู้กันเองว่าเฮ้ยเนี่ยฉันชอบเธอเธอชอบฉันประมาณนี้ค่ะแต่บางทีมันมีความรู้สึกที่เป็นมากกว่าคำว่าคนรู้จักพี่เพื่อนพี่น้องหรืออะไรสนิทสนมชิดเชื้อกันได้นะเพื่อนๆความรักหรือคนรักเก่าเนี่ยจะวนเวียนกลับมาหาเพื่อนๆเพราะมันมีเดทแล้วก็หนึ่งถ้วยกลับมาเนาะเป็นไปได้ที่เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะรับ จะต้องการแบบนี้กับเหมือนเขาหรือเปล่าแค่นั้นเองถ้าเพื่อนๆต้องการได้รับความรักที่ชัดเจนเลย รอไม่ไหวก็ไม่ใช่เขาอะค่ะแต่ยังไงเขาจะกลับมา <laughs> ให้ขอโอกาสจากเพื่อนๆเริ่มต้นใหม่เห็นไหมมีพลังงานหนึ่งไม้เท้านะคะหนึ่งถ้วยนะคะ เป็นเลขหนึ่งหมดเลยนะคะเพื่อนๆมีใครที่เกิดเดือนมกราไหมมีใครที่เกิดมีเลขหนึ่งอยู่ใน วันเกิดไหมเช่น วันที่ 1 วันที่ 11 12 13 ได้หมดเลยนะคะแม่หมอขอตีแบบนั้นก็ได้นะ ขอให้มีเลขหนึ่งในดวงคุณละกันนะคะ เป็นไปได้นะคะ คราวนี้นะ ขอดูอีกทีซิความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในรูปแบบใด หุยเพื่อนแม่หมอภาวนาว่าถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเกิดขึ้นจริงเร็วๆนี้ขอให้มันขึ้นเป็น Eight มาหมดเลย ขึ้นมาหมดเลย Eight of Swords Eight of Pentacles Eight of Cups Eight of Wands นั้นความสัมพันธ์เนี้ยจะต้องได้เริ่มต้นใหม่อย่างแน่นอน ไม่เกิน1เดือนนี้นะ ความสัมพันธ์มันจะเริ่มดีขึ้น หรือมีการทักหากันเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าคุณคือคนของใจหรือว้าย Two of Cups อุ้ยตายแล้วเขินจังเลยเราไม่ได้อ่านคลิปแนวนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว พอเปิดมาก็พลังงานดีเลยนะจ๊ะนะใครอยากได้นะใครอยากจุดเทียนเสริมดวงเสริมอะไรก็มาทักแม่หมอได้นะ เดี๋ยวจะไปละคราวนี้แม่หมอใส่ข้อมือออร่าคอสนะคะ มันจะมีประกายสีรุ้งนะคะ ใครอยากได้ทักมานะจ๊ะใครอยากลงหน้าหน้าทองกับแม่หมอทักมานะ มี 5 แผ่นกับ 15 แผ่นค่ะ